วัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ วันนี้เราไปช้อปปิ้งที่ตลาดมาสามที่นะคะทุกคน คิดนานหน่อย ไป Costco Walmart แล้วก็ไปตลาดเอเชียมานะคะ อันว่าด้วย 130 เหรียญได้อะไรมามั่งมาดูกันเลยนะคะ การใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนอยู่ในอเมริกานะคะ อันไหนที่เราประหยัดได้เราก็ประหยัดเนาะ เนี่ยค่ะเราได้ผักนี้มานะคะ ผักนี้ก็ 5.99 เนาะก็ 6 เหรียญนะคะทุกคน ได้มาจาก Costco นะคะ แล้วเราก็จะได้ตัวหอมนี้มานะคะ หอมแพ็คนี้นะคะอยู่ที่2ดอล87 เซนต์นะคะ2ดอล87 เซนต์ที่วอลมาร์ทนะ แล้วเราก็ได้ส้มมานะคะทุกคน อันนี้คือส้มนะคะ เราได้ส้มตัวนี้มาอยู่ที่4ดอล70 79มั้งคะ79 เซนต์นะ เราจะเล่าให้ฟังครั้งแรกขนาด4พาวนะคะ ครั้งแรกที่เรามาอเมริกาเนาะ เราบอกสามีว่าเธอซื้อ orange มาให้ฉันหน่อย สามีก็ซื้อตัวนี้มาให้เลย เราก็บอกว่าอันนี้มันไม่ใช่ orange แกบอกว่าอันนี้แหละ orange เธอเห็นไหมเขาเขียนว่า orange เธอจะเถียงฉันอีก เออ ก็เลยบอกว่าไอ้ลูกเล็กๆอ่ะเท่านี้แกบอกว่ามาเดลีนก็เลยบอกว่าไม่ใช่ แกก็พาไปที่ตลาดนะทุกคน เออ มันก็เขียนมาเดลีนจริงๆ เออ เราอยากบอกทุกคนว่า <laughs> ถ้าคุณอยากกินไอ้ส้มลูกเล็กๆเหมือนบ้านเราอะเนาะ เรียกมาดาลินนะคะ อย่าไปเรียก orange orange ไม่ได้กินนะ <laughs> orange คุณจะได้กินลูกแบบนี้นะคะ <laughs> ความเปิดความซื่อบื้อของเรานะ อันนี้ก็ชิปนะคะเหมือนเดิมนะคะของท่านเจ้าพระคุณนะเห็นตัวนู้นไหมคะ ตัวนี้6 เหรียญนะคะนะได้6กล่องทุกคน6เหรียญได้6กล่อง เออก็เลยซื้อมานะคะจาก Costco เนาะเผ็ดอยู่นะ ชอบ แล้วก็จะได้กระหล่ำมานะคะกระหล่ำหัวนี้อยู่ที่ 87 เซนต์ต่อพาวเนาะจะซื้อมาทำว้าวซื้อมาทำปอเปี๊ยะนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นแครอทเนาะแครอทนี้ก็ 87 เซนต์นะคะ แตงกวานะ แตงกวาเขาก็ขายเป็นลูกนะคะลูกละ 67 เซนต์นะ ที่วอลมาร์ทนะคะทุกคนก็มาดูตัวนี้นะคะ เราก็ไม่เคยกิน ใครเคยกินบอกเรามั่งนะ เนี่ย อันนี้เราไม่เคยกินทุกคน เราเห็นแบบมันมีตัวเสาวรสอะคือเราชอบกินเสาวรสอะเรื่องของเรื่องอะ6ขวดนะคะอยู่ที่9เหรียญตีไป10เหรียญอะคือว่ามันลด4ดอล4ดอล95หรือ97เราไม่แน่ใจทุกคนนะ เราก็เลยลองซื้อมากินดู ถ้ามันอร่อยเดี๋ยวเราจะบอกนะคะทุกคน เราก็ซื้อมาครั้งแรกเหมือนกันนะสามีก็ได้โซดามานะคะ แล้วเราก็ได้ตัวนี้มานะคะ ลองอีกแล้ว รู้สึกว่าเราซื้อมา2ห่อนะ อันนึงเป็นกระเทียม อันนึงเป็นแบบผักรวมนะคะนะ แล้วก็เราได้หมูมา นี่หมูยาวมาก ถ้าใครอยากได้หมูถูกให้ไปซื้อที่ Costco นะคะ คือยาวมากนะ เยอะมาก เราอยากกินส้มหมู กุ้งนะคะ ทุกคน <laughs> มีพี่เขาว่าให้เราเนาะว่า โอ้ยไม่เอามาเลี้ยงหรอกเปลืองปลากระป๋อง <laughs> เราไปเราได้5กระป๋องนะทุกคน คือแบบ5กระป๋องสุดท้ายที่เขามาเรียงนะคะ น้ำสลัดผักสามีนะคะ5กระป๋องสุดท้ายจริงๆนะทุกคน <laughs> แล้วก็ได้นี่ลูกมานะคะ ตัวโรยไอ้เกล็ดไอ้ขนมปังเขานะคะ ตัวโรยขนมปังนะ เค้กทำเค้กพวก butter อันนี้ก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์2อาทิตย์นะคะ ดีไม่ดี3อาทิตย์ด้วยซ้ำนะ ซื้อมาจาก Costco นะคะ ไอ้ตัวนี้เนาะน้ำสลัดไอ้น้ำไอ้ไม่ใช่น้ำสลัดสิ สปาเกตตี้นะคะ สปาเกตตี้นี่ก็อยู่ได้เดือนหนึ่งเดือนกว่าๆนะคะนะยังไม่หมดนะคะ เราไปที่ร้านเอเชียกันเนาะเมลิน่าได้มานะคะ แล้วเราก็ซื้อไอ้ตัวนี้มาอีกแผ่นปอเปี๊ยะ อันนี้แผ่นปอเปี๊ยะนี้นะคะ Made in USA นะ เดี๋ยวลองดูว่าจะอร่อยแค่ไหน อันนี้เราก็ซื้อมานี่ไงที่เป็นกระเทียมนะ ซื้อมาจาก Walmart วันนี้เราไปที่ตลาดเอเชียมาเราหมด 20 กว่าเหรียญนะ 21 เหรียญสามีมองหน้าเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าหมดแค่นี้มันเป็นไปได้เหรอเนี่ยทุกคนพริกนะเราซื้อผงทำแหนมมานะคะ ซื้อมา2ถุงเนาะแล้วเราไปเห็นพริกแบบนี้ทุกคน เราซื้อมานะเราว่าเราจะตำน้ำพริกกินพริกหนุ่มนะพริก ผงแหนม ผงแหนมซื้อมาไว้นะคะ ไปอาทิตย์ไหนก็เก็บไว้นะ เก็บทีละสองถุงสองถุง มะละกอขาดไม่ได้นะทุกคน มีคนถามรถว่ามะละกอที่มีรูเข็มคือมะละกออะไร มะละกอที่มีรูเข็มนะคะทุกคน คือมะละกอที่เขาฉีดยาเพื่อให้มะละกอมันสดนะคะนะ ฉีดยาเพื่อให้มะละกอมันสดอะเราจะบอกทุกคนยังไงอะ <laughs> ฉีดยาเพื่อให้มะละกอมันสดน่ะนะ จะบอกว่าคล้ายยาฉีดยาศพไหมก็ประมาณนั้นน่ะ <laughs> ทุกคน <laughs> นะ มันก็จะเป็นรูรูเข็มรูเข็มรอบๆเลยอะเวลาเราฝานอะเราก็จะเจอเราก็จะโยนทิ้งเลยนะ ก็จะได้ซีเรียลมา แพ็คหนึ่งนะคะ จะมีสองกล่องเนาะกล่องละ6เหรียญไอแพ็คละ6เหรียญกว่าๆนะคะ สามีก็ล่อมาสองแพ็คเลยค่ะสี่กล่องนะ แล้วก็ยังไม่หมด <laughs> โอโซดานะคะ โซดาอีกสองขวดอยู่ที่นี่นะคะก็ได้มาเท่านี้ละทุกคนนะ ได้มาเท่านี้แหละนะ ด้วยความที่ว่า130เหรียญนะ ก็วันนี้ได้เยอะอยู่นะ วันนี้ได้เยอะอยู่ ข้างบนอีกนะคะ ข้างบนก็จะเป็นหอม เป็นแครอทนะ orange ทุกคนจำความเราไว้นะคะ ใครที่มาอเมริกาเนาะ <laughs> ไอ้ส้มบ้านเขาเนี่ยคือแบบนี้นะคะ ถ้าคุณอยากกินส้มลูกเล็กๆอ่ะ คุณต้องเรียกให้ถูกนะ มาดารีนกับ orange <laughs> เรานี่ทะเลาะกับแฟนหลายครั้งนะทุกคนทะเลาะกับแฟนเพราะว่าไอ้มาดารินกับ orange เนี่ยแหละค่ะ <laughs> ไอ้ด้วยความซื่อบื้อของเราเนาะ นั่นแหละ อยากกินไอ้เดี๋ยวนี้สั่งถูกแล้วนะคะเออเดี๋ยวนี้เราสั่งถูกแล้ว แต่ก่อนอะเราสั่งไม่ถูกนะ สามีก็ซื้อให้ไม่ถูก แล้วก็หยุมหัวกัน แต่เดี๋ยวนี้เราสั่งถูกแล้วนะทุกคน ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ